เย็นวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้เคสที่สามนะครับของบ้านโนนงิ้วนะครับก็เป็นเคสที่ไปร่วมงานศพเช่นเดียวกันครับ เมื่อเช้านี่ก็คือเป็นเคสผู้ป่วยชายผู้สูงอายุนะครับก็แพทย์วินิจฉัยไปแล้วครับก็เป็น โควิดแล้วก็เกล็ดเลือดต่ำนะครับตอนนี้ท่านใดที่ มีจิตศรัทธาครับอยากจะไปร่วมบริจาคเลือดครับก็ ร่วมบริจาคเลือดได้นะครับ แล้วก็เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเมื่อวันสี่โมงเย็นครับก็ เป็นไข้ครับมีอาการเป็นไข้ นะครับมีอาการไข้หนาวสั่นไอนะครับแล้วก็หายใจไม่เต็มอิ่มนะครับแต่ว่า อาการแพทย์วินิจฉัยนี่ยังเรายังไม่ทราบนะครับแต่ที่ก่อนหน้านั้นก่อนก่อนของคุณตาเมื่อเช้านี่ก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับและเคสที่เรากำลังจะไปรับนี่ก็เป็น เคสผู้ป่วยที่มีอาการ ปวดหัวครับแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนครับ ทีแรกนึกว่าแจ้งมานึกว่าปวดท้องเฉยๆครับ แต่พอสอบถามอาการโดยละเอียดแล้วนี่ก็คือมีอาการปวดแล้วก็อาเจียนด้วยนะครับ
เดี๋ยวถอยหลัง
เพราะฉะนั้นใครที่ไปร่วมงานศพวันก่อนนะครับก็ ให้พี่น้องเฝ้าระวังตัวเองนะครับเฝ้าระวังสังเกตอาการตัวเองนะครับ แล้วก็ก่อนออกจากบ้านหรือว่าจะไปทำธุระที่ไหนที่ต้องพบปะผู้คนหรือว่าไปในที่ที่มีผู้คนเยอะครับก็แนะนำว่าให้สวมใส่ หน้ากากป้องกันตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะครับ
ถอยไปเห็น
ต้องขอบคุณอสมครับที่ทำงานด้วยความเข้มแข็งครับ และก็โทรแจ้งหนึ่งหนึ่งหกเก้าให้เราครับนี่ครับอสมจอยๆแล้วนี่นะครับแต่ว่าทำงานขยันขันแข็งมากครับ
น้องเก๋น้องเก๋
น้องเก๋ครับน้องเก๋ ใส่คนไข้ ว่าแต่นางกี้ว่าแต่คนไข้นางกี้เขาอยู่
คนยังกินเขาคนไข้
ครับอยากไปโรงพยาบาลอยากอยากไปอดโรงพยาบาลเนาะก็เลยกินเขาไล่กันคืนวานเห็นแล้ว ผู้ป่วยเป็นชายสูงอายุครับคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับอายุเท่าไหร่แล้วพ่อ หกสิบสองครับ มีอาการมาโดนหรือยัง
เราไปหาคลินิก
อ๋อสองสามวันแล้วแต่ว่าเมื่อวานเพิ่งไปหาหมอมา
มึงอายุก็ห่างออกมากมึงไง
น่าจะให้วันนั้นไปนำไป
เจ้าหน้าที่ก็จะทำการซักประวัติและก็ตรวจคัดกรองครับก่อนที่จะนำผู้ป่วย ส่งโรงพยาบาลครับเพื่อเพื่อได้แจ้งข้อมูลนะครับส่งไปยังโรงพยาบาลแม่ข่ายครับเพื่อให้แพทย์ ได้เตรียมการรักษาครับเมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะครับ
เอาคนนี้นะไป
ก็มีอาการอาเจียนแล้วก็ ท้องเสียด้วยครับท้องเสียถ่ายบ่อยด้วยนะครับ คนไข้ยังมีสติและก็ยังรู้สึกตัวดีครับ
อาเจียนอาเจียนประมาณห้าครั้งนะครับ
เบื้องต้น พี่บีบอกว่ามีอาการอาเจียนแล้วก็ถ่ายเหลวมากกว่าห้าครั้งครับ มีอาการไอด้วยนะครับ
เนี่ยว่าไปเขาเขาคนแข็งแรงดีเยอะเขาคนแข็งแรง
ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับเจ็บไข้ได้ป่วย ฉุกเฉินครับก็โทร หนึ่งหกหกเก้านะครับโทรฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เดี๋ยวนี่ไป ไปแล้วโอ้วันจะจะ
มือถอดตลอด
เออขาน้ำเม็ดเดี๋ยวเออ
เดี๋ยวจะไป
อย่าลืมนะครับ พบเห็นอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินนะครับ โทรแจ้งที่เบอร์ หนึ่งหกหกเก้านะครับเรายินดีแล้วก็ พร้อมดูแลพี่น้องทุกท่านนะครับ อ่าหนึ่งหกหกเก้านะครับก็เป็นเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุนะครับของหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็หน่วยแพทย์ฉุกเฉินก็จะประสานมาที่ หน่วยกู้ชีพของเรานะครับในการออกเหตุนะครับไม่ใช่เบอร์ที่จะโทร หาเราโดยตรงนะครับเพราะว่าการออกเหตุแต่ละครั้งนี่ต้อง ต้องโทรแจ้งศูนย์ก่อนนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยยิ่งเจ็บป่วย อาการหนักนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเก้านี่ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ